ไม่มี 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 อย่าออกมา อย่าออกมา มันสกปรก สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เปิดมาด้วยบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำเนาะ น้องฮู้จักบ่บักหยังเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับพี่น้อง เขาเอาไปปาดดองเนาะ กินส้ม บ่ดกปานใดดอกพี่น้อง ต้นมัน อันนี้ ต้นมันบ่ใหญ่ครับ อยู่กับต้นบักลิ้นจี่ ฝนก็ตกรินแล้วครับ มา อยากกินแกงหน่อไม้ครับ คิดแนวใดบุนี่ เห็นยอดผักขางามก็บ่จัก ลืมเอามาแต่อันสวนวุฒิมื้อน่ะ เห็นหน่อไม้กิมซุงนี่ล่ะ บ่แม่นหน่อไม้หยังดอกพี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่ง กำลังขึ้น คอกหมูเก่าครับ ตะกี้เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเต็มอันหนึ่ง ผู้ใดติดตามแรกๆ เนาะ กอไผ่กอนี่มันสิตายแล้วพี่น้อง ใบมันเหลืองเข้าเหลืองเข้าแล้ว ก็ให้มันตายแล้ว เพราะว่ามันหกเนาะ อยู่หลังโรงสี หม่องเลี้ยงไก่เก่าเด้อครับ เลี้ยงเป็ดเก่า กินอ้อมเบิดเนี่ยครับ หม่องน่ะ อันนี้ก็เลี้ยงหมู ถ้าผู้ใดติดตามแต่แรกก็สิฮู้เนาะ อีกสองหน่อกำลังขึ้น ครับ แต่ว่าสิเอาหน่อพี้ครับ เอาแกงกินแกงเดียวเนาะ แกงเทื่อเดียวนะครับ แกงกินกับข้าวเจ้า คิดอยากเห็นผักขางามๆ ครับ หลานก็ฮ้องนำเด้อ อยากมา มาบ่ได้ครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆ ยุงกัดโลด ปีนี้หน่อไม้บ่หลาย สิเอาหน่อเดียวนี่ล่ะ บ่ค่อยมีผู้กินนำผมดอกพี่น้อง แกงหน่อเดียวก็พอละพี่น้อง มันก็ถือว่าพอแกงเดียวเนาะ กินแซ่บคาบเดียวนะครับ สิแกงกินแลงกับข้าวเจ้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บผักอีกครับ ไป โอ้ย ลืมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนครับ พ้อช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง โอ้ย แดดกำลังส่อง <coughs> หญ้าคืองามจัง ฝนตกเนาะ ไป เก็บบักพริกไปใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง บักพริกกำลังงาม กำลังออกหน่วยรุ่นสองนะครับ รุ่นแรกเบิดไปแล้ว พุ้นน่ะ เก็บใส่หลายก็บ่แซ่บ ไอ้ก็บ่กินหลายหรอก มันเผ็ด
อย่าไปใกล้มันมาพี่
กำลังออกงามๆ
มาเนี่ย มันยังมันสกปรก
เก็บผักขาก่อน ลืมเก็บผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลักครับ ตัดหัวกะตัดกะงามไวไว หญ้าก็ได้ บ้านผมใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ แต่ทางลาวเขาเจ้าใส่แต่ผักขากับผักกะแยง ส่ำนี้ก็พอละ มีผักกะแยงนำเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ใส่เนาะ ผมบ่กิน บักหุ่งกำลังเป็นหน่วยหลาย หน่วยใหญ่ ต้มหน่อไม้ไว้เด้อเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันหั้นบ่ดกพี่น้อง บักม่วงมหาชนก ม่วงแอปเปิ้ลตัดถิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
อย่าออกไปมันเหยียบโต๊ะกระปกเพราะว่าพี่ ฮะ
เข้ามาเข้ามา
บอกมา
เบิ่งพี่น้องผักขา บ่ให้ว่าแนวใดมันงามกะดอก อยากกินแกงหน่อไม้ก็เห็นย้อนผักขาล่ะมาตากผ้ามาซอ หลายพะโล้พุ่นน่ะ ต้องใช้มีดตัดเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันยอด บ่ใหญ่เนาะ งามพะโล้ ใส่หลายกะ เหม็น โพดเนาะพี่น้องมันต้องใส่พอดีพอดีเนาะ พอแล้วพี่น้องมันหลายแล้ว นะ ต้มหน่อไม้ ไว้โดนเติบแล้วเนาะพี่น้องแล้วให้มันจืดกัน ผักข้าวครับ เอียง พี่น้อง อันนี้น้ำยานางเฮาคั่นไว้แล้วนะครับหน่อไม้เฮาต้มใส่เลย เดี๋ยวจะเป็นข้าวเบื่อนะครับข้าวตำใส่บักพริกแล้วก็หอมแดงเนาะ ข้าวเบื่อ ก็เฮาสิใส่เห็ดนะพี่น้องเห็ดตลาด นี่เป็นเครื่องแกงนี่ ใบผักอีตูบักพริกหลอหัวซิงไข่เฮาสิเอาใส่ ไอ้ แล้วก็ใบผักขานะครับ เปิดแก๊สเลยพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ข้าวเบือเนาะ พี่น้องเฮาสิใส่ข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือเฮาสิเอาน้ำลงไปละลายก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นก้อน มันเป็นน้ำอ้วนรั่วเนาะใส่ข้าวเบือ แบบแกงที่เราเคี่ยวพี่น้อง น้ำข้นๆเลย อย่าไปเล่นมันเผ็ดมันเผ็ด น้องไออย่าไปเล่น อย่าไปเล่นบักพริกอย่าไปเล่นบักพริก เดี๋ยวผมขึ้นรถสอง เนี่ยมันเผ็ด ไปล้างมือออก ไปไหม นี่ใบบักพริก ใบบักพริก เช็ดมือออกกับยาคนเลย เดี๋ยวปลาไว้ให้มันเดือดก่อนจะสีใส่ปลาแดกนะ ต้องคนดูเศร้าเลยพี่น้อง เพราะ ข้าวเบียร์มันเหนียวเนาะ ใส่บักพริกล้อครับ หน้าพัก กัดบักพริกล้อหนึ่งนะ เสียบฟองยาวๆ ใส่น้ำปลาแดก ปลาแดกมันเป็นปลาแดกบ้านเนาะพี่น้อง มันค่อยจะแซ่บ คุณเลือกว่าได้ปลาแดกปุกก็ได้เอ้ยปลาแดกขวดก็ได้เนาะ น้ำนี่ต้องแกงใส่เห็ดเผาะเนาะ สุดยอด เมนูประจำฤดูกาลยาม คือเผ็ดกัน บ่นัวปลาแดกปานใดพี่น้อง เผ็ดย้อนผมตำบักพริกแห้งใส่หลาย 4-5 หน่วย บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีก ไปอาบน้ำกับยามันไป หืม เอียง รถเอียง หืม ใส่เห็ดนะพี่น้องเห็ดกะสินำออก เห็ดอันนี้แหละพี่น้อง เห็ดตลาดบิ๊กซีโลตัส ผัดให้น้องไอเครื่องหนึ่ง กินบักหลายหนึ่ง เอาไว้เห็ดมันสุกเราก็สิใส่ผักบาดนะครับ เสียดายบ่มีบักอือเนาะ ผมมักเลยบักอือน่ะ ใส่แกงหน่อไม้ ยอดบักบวบก็บ่มีเนาะ นะพี่น้องเห็ดก็สุกแล้วเนาะ มันจะแซ่บครับ ใส่ผักนะครับ ผักอีตู่ผักขา หอมห่วยๆพี่น้อง จะ แซ่บบ่ครับ รั่วๆ ดี นี่พี่น้อง กินข้าวแลงกันครับ มาพี่น้อง ซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นำกันครับ แล้วแลงเลย ข้าวแลงครับ 6 โมงแล้ว เพราะว่ามันยังแจ้งๆ เนาะ เหนียวตุ้ยๆ อยู่ ถูกใจครับ แกงหน่อไม้กับข้าวเจ้า มันเข้ากันอยู่แล้วพี่น้อง ฮ้อน ให้บักพริกหล่อนำ กินฮ้อนๆ มันจั่งแซ่บพี่น้อง ผักขา บ่ว่ากินเผ็ดสะเอะโลด คำนี้ไงก่อนปิดคลิปครับ รสเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย